ว้าวแตงโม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 ลูกโตๆรสหวาน
ต้องร้องแบบตลาดแตงโมแตงโมแตงโม
<laughs> แตงโม แตงโมลูกโตๆรสหวานนะ อืม แตงโมจริงๆ หวานมาก อร่อย อืม อะไรเห็นไหม
อ้าวพี่เปียก
ของลุง
แล้วกัน
<laughs> ลุง เลิศสมาลา ชาเขียวไข่ป้า
อืม
แล้วไม่กิน
เดี๋ยว
ยังไม่ครบเครื่อง
เปล่ายังไม่ได้ส่งไลน์
อ๋อ <laughs> อันนี้อะไรแล้วอะไรลุงโอ้โหลุงผสมอะไรลงไปนะมีดอก
เกรงใจ
ดอก
คำฝอย
ดอกดอกไอ้นั่นมั้งดอกเก๊กฮวยป่ะน่ะ
เออดอกเก๊กฮวยแล้วก็อะไรนะมะนาวแล้วก็ใบอะไรนะใบสะระแหน่เหรอ
ดอกสะระแหน่
ใบมิ้นท์
อร่อยตรงใบมิ้นท์นี่แหละ
ใบมิ้นท์เออโอ้
โอ้น้ำลายไหล ขอบคุณค่ะ
<laughs> กินครับ ในยำผลไม้ฮะ อืมยำผลไม้
นี่เรามีนี่อันนี้เหรอ
เนี่ย
ใช่ครับแตงโมอีกอันหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยวสิคะใจเย็นๆ
เขาทำทีละลูกครับเฮีย
เขาทำทีละลูกเขาเฮีย
อ่ะ <laughs> เฮียจะกินลูกนี้ก่อนไหม
ไม่เป็นไรกิน
อ่า
ไอไอคลิปอันเนี้ย เลยมีฝรั่งมันมาขอรู้จัก
อืม
มันบอกงานคุณยอดเยี่ยมมากแล้วก็
อืม
ฝรั่งเนี่ยมันวาดมันวาดมันวาดรูปนะ
อืม
เออ มันบอกได้ยินเสียงคุณแล้วมีความรู้สึกคุณเป็นคนมั่นใจอะไรเนี่ย
อ่า
คิดอยู่ตั้งสามตำลบว่าจะเอาเป็นเพื่อนดีไม่เอา
อืม
สรุปไม่เอาแล้วแล้วมันมันมันก็ไลน์กลับมามันบอกเสียใจเสียใจที่คุณไม่พิจารณาผมรับเป็นเพื่อนด้วยคน
อ่า
อ่า
เนี่ยมันก็พูดเปลี่ยนเปลี่ยนเก้าอี้
อืม เออ
ถ้าแกให้ฝรั่งมันเป็นนักวาดรูปมาเห็นเธอวาด
เออมืออาชีพ เออนึกว่านึกว่าเป็นแบบมืออาชีพในการวาดเขียน
อ่า
พวกนักวาดรูปอะไรเงี้ย
นะ บอกเห็น
ชิม
ขึ้นหัวอารมณ์ชิมเลย
สลัดตัวนี้อีกทีดิ ว่ามัน สู้ร้านหมี่หอมได้ป่ะ
อ่า เข้าใจเปรียบเทียบดูก่อนนะ
ขึ้นสมองขึ้นสมอง
หัวนี่นะห้ามกินนะ อ่าเอาไป
<laughs> กินกินน้ำเย็นแล้วขึ้นสมอง
แล้วนี่มันกุ้งแห้งหรืออะไรเนี่ย
ใช่ไหมพริก
บอกเขาโอ้ยตายหา
อะไรอ่ะ
กุ้งแห้ง
เค็มๆป่ะ
นะ
กุ้งแห้งเหรอ
ไม่ใช่กุ้งแห้ง
หืม
ไม่ใช่
มันเป็นไอ้นี่เหมือนข้าวเหมือนข้าวอ่ะข้าวข้าวข้าวตอกอ่ะ
บอกเขาบอกแล้วเจ
เอาฉันต้องกันเวลาเขาคันขึ้นมากลางคืนไม่ได้นอนเลย
อืมอืม ข้าวตอกข้าวข้าวคั่วข้าวตอกข้าวคั่ว
เสียงแควกแควกแควก
เนี่ยห่อหมกไม่ได้สั่ง
น่ากินจัง <laughs> เฟรนช์ฟรายมาแล้ว
โอ้โห ตายแล้ว แตงโมแตงโมภูเขาไฟ
น่ากินเลย
อืม
จุดไฟซะหน่อยนะเหมือนนะ
อืม จุบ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 
เพลงของในหลวงไง
ชื่อ อ๋อ
อะไรของไม่รู้อะไร
เนี่ยเพลงเนี้ย
อ๋อ
ของเรา
อืม
เอ้ห่อหมกห่อหมกมะพร้าวอ่อนนี่ไม่เจอมานานเลย
ตอนแรกก็ว่าจะร้องเพลงไอ้นี่เหมือนกันไอ้อย่างเพลงต้นไม้หรืออะไรพวกเนี้ยของในหลวงอะ
ต้นไม้ของพ่อ
อะไรเงี้ยอืม
เออมาเล่น
พี่ร้อนพี่พี่พี่เปียกเย็น
อืม ที่ไหนได้หลอกด่ากูดีกว่า
เอาจริงๆนะ
อืม
อันนี้ร้อนกว่า
<laughs> เออ
หน้าปลอมๆอ่ะ
เอาปลอมๆเหมือนที่พี่ร้อนแต่จริงๆแล้วพี่ไม่ร้อนหรอกพี่เย็น
ก็สลับกัน
อืม
ไปโรงพยาบาล เขาแจกมา
เย็นเจี๊ยบ
อืม
พี่ก็นึกว่าปากกาแล้วพี่ก็บอกให้พี่เปียกไปเอามาเพราะมันมีเพราะมันเป็นรูปซิปใช่ไหมเป็นกระเป๋าซิป แล้วก็ข้างหน้าเป็นปอเต็กตึ้ง ของฟรีเขาให้หยิบ
อ้าว อ๋อ ขึ้นสมอง
เออพี่ว่ามันดี
คุณพ่อมีความสุขไหม
วันนี้พาผู้เฒ่าผู้แก่
<laughs> พาผู้เฒ่าผู้แก่ มีความสุขมากๆนะครับวันนี้ Happy Birthday
อย่างสูงมากๆครับ
อ่า
Happy Birthday ครับ
Happy Birthday วันพ่อนะครับทุกคนครับ
วันพ่อครับ
Happy Birthday วันพ่อครับ Happy Birthday วันพ่อครับ
เบิร์ดก็เบิร์ด
นี่ชิ้นนี้
เบิร์ดธงชัย
พี่โบ๊ทพี่โบ๊ทพี่โบ๊ท
เนี่ยเราแย่งไม่ได้ซะด้วยเพราะมันเป็นแตงโม
อืม อืม
โอ้อีนี่ใหญ่กว่าอีนี่อีกว่ะอันเบ้อเริ่มเลย
เรามันกินไปเยอะแล้ว
สิบลูกหมด
ไม่ใช่ลูกนะตัวลูกมันใหญ่
อ๋อ
ป๊า
พอๆกัน
ลงดีๆ
อืม
อ่าไปได้
<laughs>
ยังไม่พลาด
มางวดนี้เดินตัวปลิวเลย ดึงออกมาได้อะ
ต้องมีที่ดูดดูดออกมา
อ๋อมันก็จะปุ้งออกมาอย่างนี้เลยเหรอครับ
เออแล้วก็ไม่ต้องว่าอะไร
อ๋อ
อาจจะอาจจะพ่นน้ำยาง
ครับ ชิว